นูกัตหรือตังเมไต้หวันเดี๋ยววันนี้ป้าจะทำให้ดูทั้งหมด สี่ สี สี่ รส รับประกันว่าอร่อยทุกรส บอกเลยว่าทำง่ายมาก เราใช้วัตถุดิบน้อยไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เริ่มที่รสที่เบสิกที่สุด รสนม ใช้เนยจืดยี่ห้อใดก็ได้ที่ชอบ สี่สิบห้า กรัม เปิดเตาใช้ไฟอ่อนนะจ๊ะ คนๆๆจนกระทั่งเนยละลายหมด ถัดมาเติมมาร์ชเมลโล่ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ป้าใช้ตัวนี้นะคะ ยี่ห้ออื่นก็น่าจะใช้ได้แหละ แต่ว่าแถวบ้านป้าหาซื้อได้แค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว เมื่อใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปแล้วนะคะ ใช้ไฟอ่อนเด้อ พัดพัดพัดจนกระทั่งตัวมาร์ชเมลโล่ละลาย ขั้นตอนนี้ใช้เวลานิดนึงนะ ใส่นมผงลงไป หกสิบ กรัม แต่อย่าใส่พรวดเดียวหมด ให้แบ่งใส่สัก สองถึงสาม รอบ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้ยังใช้ไฟอ่อนๆอยู่นะคะ ช่วงแรกนมผงมันจะจับตัวกันเป็นก้อนๆนิดนึง ก็บี้บี้คนๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆละลายกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับมาร์ชเมลโล่ แต่ถ้าผัดๆไปมันยังมีนมผงเป็นเม็ดเล็กๆหลงเหลืออยู่บ้างไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้อยู่ เมื่อได้ส่วนผสมหน้าตาประมาณนี้แล้วปิดเตา ถัดมาป้าจะใส่แครกเกอร์ลงไป เก้าสิบ กรัม ป้าใช้ยี่ห้อนี้นะ หนึ่งห่อมัน เก้าสิบ กรัมพอดีก็ใส่ไปทั้งห่อเลย ตัวแครกเกอร์ใครจะหักให้มันเล็กลงนิดนึงก่อนแล้วค่อยใส่ลงไปก็ได้นะจ๊ะ อันนี้แล้วแต่เราชอบนะ สุดท้ายป้าจะเติมลูกเกดลงไป หกสิบ กรัม จากนั้นผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้ป้าปิดเตาแล้วนะจ๊ะ แล้วจะบอกว่าเครื่องต่างๆที่ใส่ลงไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแครกเกอร์ ลูกเกด ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ หรือว่าถ้าไม่ชอบจะปรับเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบอื่นๆก็ได้ นำถาดหรือภาชนะที่ต้องการจะใส่ตัวนูกัตมา ปูรองถาดด้านล่างด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบด้วยนะคะ ตัวถาดจะใช้เป็นทรงไหนไซส์ไหนก็ได้แล้วแต่เราเลย เทขนมที่ผสมคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วลงไปบนถาด จริงๆตัวนูกัตเนี่ยเขาจะมีพิมพ์ขายนะคะ ที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยม มีไม้รีดมีกระดาษห่ออะไรเสร็จสรรพเลยแหละ ป้าก็เคยมีแต่ว่าทำหายไปแล้ว นำกระดาษรองอบอีกหนึ่งแผ่นวางประกบด้านบน กดกดรีดรีดจนกระทั่งได้ขนมที่มีขนาดความกว้างและความหนาที่ต้องการ ตัวขนมถ้าเขาเริ่มที่จะคลายร้อนแล้ว เขาจะไม่ค่อยติดมือแล้วนะคะ เราสามารถใช้มือของเราเนี่ยกดกดจัดแต่งทรงได้เด้อ นำขนมที่ได้ไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็งพอที่จะตัดได้ ไม่แช่ตู้เย็นได้ไหมป้า วางไว้ที่อุณหภูมิห้องได้ไหม ก็น่าจะได้นะคะ แต่ว่ามันก็คงนานหน่อยเนาะ กว่ามันจะเซ็ตตัวแข็งพอที่จะตัดได้ คืองี้ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เซ็ตตัวแข็งดีเนี่ยตอนตัดมันก็ตัดได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีส่วนของขนมบางส่วนที่เหนียวเหนอะหนะติดมีด มันก็จะตัดยากๆหน่อยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันที่รสที่สอง รสสตรอเบอรี่ ใช้เนยจืด สี่สิบห้า กรัม เปิดเตาใช้ไฟอ่อน ผัดผัดผัดจนกระทั่งเนยละลายหมดเหมือนเดิม ถัดมาใส่มัชเมลโล่ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แต่เดี๋ยวป้าจะใช้เป็นมัชเมลโล่รูปหัวใจกลิ่นสตรอเบอรี่ตัวนี้เลยนะคะ คืองี้ส่วนใหญ่เวลาเขาทำรสสตรอเบอรี่กันน่ะ เขาจะใช้เป็นมัชเมลโล่สีขาวนั่นแหละค่ะ แล้วเติมผงสตรอเบอรี่ แต่วันนี้ป้าไม่มีผงสตรอเบอรี่ ป้าก็เลยใช้เป็นมัชเมลโล่กลิ่นสตรอเบอรี่แทนนะจ๊ะ ใช้ไฟอ่อนผัดจนกระทั่งมัชเมลโล่ละลายหมด เติมนมผงลงไป หกสิบ กรัม โดยแบ่งใส่ สองถึงสาม รอบนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดผัดคนคนบี้บี้จนกระทั่งนมผงเข้ากันดีกับมัชเมลโล่ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ปิดเตา ถัดมาใส่แครกเกอร์ สี่สิบห้า กรัม แล้วก็สตรอเบอรี่ freeze dry ห้าสิบ กรัม ถ้าไม่มีหรือไม่ชอบปรับเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบอื่นๆ หรือไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน เทใส่พิมพ์ที่ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบ กดกดรีดรีดจนกระทั่งได้ขนาดและความหนาที่ต้องการ นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็งพอที่จะตัดได้ ต่อที่รสที่สาม รสโกโก้ ใช้เนยจืด สี่สิบห้า กรัม ผัดผัดคนๆจนกระทั่งเนยละลายหมดด้วยไฟอ่อน ใส่มัชเมลโล่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมลงไป ผัดผัดคนๆจนกระทั่งมัชเมลโล่ละลายหมดด้วยไฟอ่อน ใส่ผงโกโก้ ห้า กรัม วันนี้ป้าใช้ผงโกโก้ของทิวลิป ใส่นมผง ห้าสิบห้า กรัม เหมือนเดิมนะคะ นมผงให้แบ่งใส่ สองถึงสาม รอบ ผัดผัดคนๆจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากัน เข้ากันแล้วก็ปิดเตา ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ ห้าสิบ กรัม แล้วก็โอริโอที่แกะครีมออก เจ็ด คู่ หรือ สิบสี่ ฝา ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอริโอป้าซื้อเป็นแพ็คแบบนี้มานะคะ หนึ่งสูตรก็ใช้ หนึ่ง แพ็คพอดี ก่อนใช้อย่าลืมปาดครีมสีขาวออกด้วย เหมือนเดิมค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เทใส่ถาดหรือพิมพ์ที่ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบ กดกดปาดปาดเกลี่ยเกลี่ยให้เรียบ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็งพอที่จะตัดได้ ต่อที่รสสุดท้าย รสมัทฉะ ใช้เนยจืด สี่สิบห้า กรัม ใช้ไฟอ่อนผัดผัดคนๆจนกระทั่งเนยละลาย ใส่มัชเมลโล่ ห้าสิบ กรัม ผัดผัดคนๆจนกระทั่งมัชเมลโล่ละลายหมด ใส่ผงมัทฉะยี่ห้ออะไรก็ได้ ห้า กรัม ตามด้วยนมผง ห้าสิบห้า กรัม เหมือนเดิมค่ะ นมผงให้แบ่งใส่ สองถึงสาม รอบ ผัดผัดคนๆจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน เห็นเขียวๆนี่ป้าไม่ได้เติมสีเพิ่มนะคะ เป็นสีที่มาจากผงมัทฉะ เมื่อเข้ากันดีแล้วปิดเตา ใส่อัลมอนด์สไลด์อบ ห้าสิบ กรัม แล้วก็ลูกเกด หกสิบ กรัม คนให้เข้ากัน เทใส่พิมพ์ที่ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบ กดกดเกลี่ยๆจนกระทั่งได้ขนาดและความหนาที่ต้องการ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็งพอที่จะตัดได้ นำขนมที่เซ็ตตัวดีแล้วออกมาจากตู้เย็น แกะกระดาษไขรองอบออก โรยนมผงบนผิวขนมทั้งสองด้าน เพื่อลดการหนึบหนับเหนอะหนะของขนม ตัดแต่งขอบขนมทั้งสี่ด้าน จากนั้นตัดแบ่งขนมเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ ตอนตัดแบ่งขนมเนี่ย ให้ใช้มีดคมๆยาวๆนะคะ กดลงไปตรงๆ ใครมีมีดโค้งๆก็นำมาใช้ได้นะ แต่ว่าป้าไม่มี ตัวขนมเราสามารถเลือกได้ว่าจะตัดเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้ารสอื่นๆก็ตัดเหมือนกันเลยนะคะ รสสตรอเบอรี่ป้าก็จะโรยนมผงก่อนตัด แต่ถ้าเป็นรสโกโก้และรสมัทฉะป้าจะโรยเป็นผงโกโก้และผงมัทฉะก่อนตัดนะจ๊ะ ตัวขนมป้าจะแพ็คใส่ถุงซีลขนาด เจ็ดคูณสิบ เซน พิกัดถุงอยู่ในช่องคอมเมนต์เลื่อนหาดูได้เลยนะจ๊ะ เมื่อใส่ถุงแล้วก็จัดการซีลปากถุงให้เรียบร้อย พิกัดที่ซีลก็อยู่ในช่องคอมเมนต์เช่นเดียวกัน ขนมที่ทำแล้วแนะนำให้เก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ ตอนจะกินเนี่ยเมื่อนำออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆมันอาจจะแข็งจนกินยาก ให้ตั้งทิ้งไว้สักครู่ เมื่อเขาคลายเย็นเขาจะค่อยๆนิ่มลง นิ่มในที่นี้ไม่ได้นิ่มเหมือนกินเค้กกินขนมปังนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความเหนียวหนึบจากตัวมัชเมลโล่ เก็บได้นานไหมป้าว่าถ้าอยู่ในตู้เย็นมันก็น่าจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์ค่ะ ถ้าจะวางไว้นอกตู้เย็นได้ไหมป้า ป้าลองวางไว้ หนึ่งถึงสอง วันมันก็ยังโอเคนะคะ แต่ว่าบ้านเรามันอากาศร้อนมากอะค่ะ เมื่อวางไว้นอกตู้เย็นมัชเมลโล่มันจะค่อนข้างเหลว แนะนำให้เก็บแช่ตู้เย็นดีกว่า ถัดมาไปต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบนูกัตรสนมหนึ่งชิ้นจะอยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบหก สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบนูกัตรสสตรอเบอรี่ต่อชิ้นจะอยู่ที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบนูกัตรสมัทฉะต่อชิ้นจะอยู่ที่ หกบาทหกสิบหก สตางค์ ส่วนต้นทุนวัตถุดิบนูกัตรสโกโก้ต่อชิ้นจะอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์จ้า ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเองอีกที ต้นทุนที่ป้าคิดให้เนี่ยยังไม่รวมในส่วนของค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะนู่นนี่นั่น ถ้าจะขายขายกี่บาทดีอันนี้ตอบยากเหมือนกันขึ้นอยู่กับตัววัตถุดิบที่เราใส่ลงไปผสมกับมัชเมลโล่ อย่างถ้าเป็นรสสตรอเบอรี่เนี่ยอาจจะต้องขายชิ้นละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท รสอื่นๆก็อาจจะถูกกว่านี้เล็กน้อย เอาเป็นว่าในเรื่องของราคาขายแนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายได้เองเลยนะจ๊ะ ถ้าอยากขายให้ถูกลงมาอีกแนะนำว่าให้ตัดชิ้นเล็กกว่าป้าจ้า สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย